อย่าลืมกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าตรงปุ่มสีแดงนี้ แล้วจะมีกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อน้องจ๊ะจ๋าออกคลิปใหม่ๆค่ะ
น้องจ๊ะจ๋า
ค่ะ
ถือกล่องอะไรอยู่คะ
กล่องพัสดุค่ะ
ของใครเอ่ย
ของหนูรู้นะว่ามีชื่อแม่ติดไว้อยู
เป็นข่องแม่เหรอคะอ๋อมีคนมาส่งให้แม่ใช่ไหมแล้วแม่ไม่อยู่ใช่ไหมน้องจ๊ะจ๋าเอามาให้แม่เหรอ อ๋อแล้วมีชื่อแม่อยู่ด้วยใช่ไหม
แต่หนูขออนุญาตแม่แกะได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเรามา ถูกต้องแล้วแม่ซื้อของให้หนูแต่อยากรู้ไหมว่าของอะไรอยู่ข้างใน เดี๋ยวเรามาแกะดูด้วยกันเลยไหม อ่าแม่อนุญาตให้หนูแกะได้ค่ะเอาเปิดเลยไหนดูสิ มีอะไรเอาชิ้นที่หนึ่งคืออะไรคะ โอ้มีอะไรเอ่ยอ่ะ ชุดใช่ไหม อืมโอ้โหคุณแม่ซื้อชุดให้น้องจ๊ะจ๋าสามชุดแล้วดูซิพี่เข้าใจดีแถมอะไรมาให้หนูด้วยคะ
เจ้าโพนี่
Little Little Pony Little Pony ไหนดูซิ อ๋อพี่เข้าใจดีนะคะแถม Little Pony มาให้น้องจ๊ะจ๋าสองตัว
แม่คะ พี่เจษบอกว่าตัวนี้เป็นผู้ชายอ่ะ
ค่ะ นะคะตัวนี้สีส้มนะ
อันนี้เป็นน้องผู้หญิง
มีผมกับมีหาง
อันนี้พี่พี่บอกว่าตัวนี้มันกูระโดดก็เลยผมตั้งอ่ะ
สีชมพ และอีกตัวหนึ่งสีอะไรคะ
สีฟ้า
ตัวสีฟ้าแล้วก็มีหางกับผมสีม่วงใช่ไหม
ผมสีม่วง นี่มีนี่เขายูนิคอร์น
อู้พี่เขาใจดีนะเนี่ย
แต่อันนี้ก็มีปีกด้วย
แถมมาให้น้องจ๊ะจ๋าด้วย
นี่ปีกอันนี้มีเขา
ค่ะ แล้วมีชุดอะไรมั่งเนี่ยวันเนี้ย
วันฮาโลวีนชุดเอลซ่าชุดคิตตี้
ไหนดูสิ แม่ขอดูชุดอันนี้ก่อนเนาะสองชุดนี้เรายังไม่ดู ขอดูชุดนี้ค่ะ เนี่ยชุดนี้ชุดอะไรเนี่ยลองแกะดิ จ๋าแกะเลยลูก
หาทางเจอเปิดไม่เจอเจอ
อันนี้คือชุดแม่มดนะ
โอ้เขาแถมหมวกมาด้วยแม่บอกว่าแถมไม่แถมหมวกเลย
เหรอคะ แถมสิ อันนี้คือชุดแม่มดนะเพราะว่าใกล้จะถึงวันฮาโลวีนนะคะ เดือนตุลาคมนี่แหละ แม่ก็เลยสั่งชุดแม่มดมาให้จ๊ะจ๋า
หนูลองใส่ได้ไหม
ลองใส่ดูไหมอ้าวเดี๋ยวให้น้องจ๊ะจ๋าลองใส่ชุดแม่มดดูนะคะแล้วเรามาดูชุดแม่มดน้องจ๊ะจ๋านะว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้โหน้องจ๊ะจ๋า เปลี่ยนชุดแล้วนะคะเป็นชุดแม่มดน้อยนะคะ มีหมวกด้วยเป็นชุดข้างในสีส้ม
แม่
แล้วก็ข้างนอกค่ะคะ
นะคะหนูรู้นะว่าแม่บอกว่าไม่แถมหมวกมาแต่แม่ไม่โกหกว่าแถมหมวกสิ
อ๋อมีเขาแถมหมวกมาด้วยค่ะมีหมวกแม่มดน้อยด้วยนะ อ่าน้องจ๊ะจ๋าลองใส่หมวกเอาหมุนหน่อย
และก่อน
ค่ะ โอ้โหสวยจังเลยชุดแม่มดน้อยค่ะ
แม่ดูนี่สิมันมีสองชั้นเลย
ค่ะแม่มดน้อยนี่เป็นแม่มดดีหรือแม่มดไม่ดีคะเนี่ย
แม่มดน้อยดี
แม่มดน้อยเป็นคนดีนะคะแล้วก็เรามีหมวกแม่มดอีกอันหนึ่งใช่ไหมที่เราซื้อมานะ
อันนี้
ค่ะเอามาเราอ่าลองลองจะจ๋าลองเปลี่ยนดิยืนตรงนี้
อันนี้มันยุบไปหน่อย
อันนี้ก็คือเป็นหมวกแม่มดเหมือนกันนะคะที่ซื้อมาจากเซ็นทรัล เอาลองใส่ลองใส่หมวกแม่มดอันนั้นสิ โอ้ลองโอ้อันนี้ก็สวยนะคะใส่ด้วยกันได้นะ
สวัสดี
อ้าวมีแม่มด มินนี่อีกหนึ่งตัว น้องจ๊ะจ๋าใส่เลยหมวกแม่มดอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่ะไหนคุณแม่ขอดูหน่อย อ้าวอ่ะ นางแบบค่ะนางแบบอืมนางแบบนะคะ อ่านางแบบน้อยใส่ชุดแม่มดนะคะ มีหมวกด้วยนะข้างบนนี่เป็นเอระยิบระยับนะคะนี่คือชุดข้างล่าง อ้าว สวยมากค่ะอาหมุนหน่อย เออลองเดินแบบให้ดูหน่อยสิเดินแบบให้ดูหน่อย พอแล้วเดินแบบให้ดูหน่อยเอ้ยแม่มดทำไมกลายเป็น หมุนไปหลายรอบนี่ตาค้างเลยใช่ไหม <laughs> อ่ะไหนเดินแบบให้ดูหน่อยสิ เอาเอา เอาแม่มดลองเดินเป็ดให้ดูหน่อยสิ เป็ดกาบกาบ <laughs> เป็ดกาบกาบ <laughs> เอาละค่ะ อ่าพอโอ้ยแม่มดมีรถส่วนตัวด้วยนะ เอาละค่ะวันนี้เรามาแกะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนเรามาแกะกล่องพัสดุใช่ไหมแม่จิ๊บซื้อชุดแม่มดให้น้องจ๊ะจ๋านะคะ
ค่ะ
กันแล้วก็มาดูชุดแม่มดเรียบร้อยแล้วนะ สวยมากๆเลย
แม่ดูสิ
ค่ะ
วันนี้ขอลาไปกันนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ให้แม่กับน้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะถ้าชอบอย่าลืม อย่าลืมนะคะ
ค่ะ ติดตามน้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะเด็ก
ค่ะ กับแม่กิ๊บด้วยค่ะ
ค่ะงั้นวันนี้เราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย